ตอนนี้เราอยู่กันในคลิป Star Wars ยศและสายต่างๆของเจไดครับ ลัทธิเจไดทำงานร่วมกับ Republic ที่มีความตรงไปตรงมา และตัวลัทธิเองก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการแย่งอำนาจกันภายใน ทำให้มีระบบตำแหน่งที่ชัดเจนและมั่นคงตามไปด้วย เราจะมาดูส่วนของลำดับยศกันก่อนครับ มาเริ่มต้นกันกับยศที่อยู่ล่างสุดของเจไดนั่นคือ Initiate บางครั้งก็เรียกว่า Youngling หรือ Jedi Hopeful เป็นกลุ่มเด็กๆที่ลัทธิเจไดทดสอบเราว่าเป็น Force Sensitive หรือก็คือเป็นเด็กที่สามารถใช้ Force ได้ เลยขอครอบครัวมาเลี้ยงจากทั่วทั้งจักรวาล นำมาฝึกใน Jedi Academy ให้กลายเป็นเจไดในอนาคต เป็นเหมือนระดับอนุบาลครับ ถ้าหาก Initiate สอบผ่าน และมี Jedi Knight หรือ Jedi Master รับไปเป็นศิษย์ก็จะเลื่อนขึ้นสู่ยศต่อไป ซึ่งยศต่อมาก็คือพาดาวันหรือ Apprentice คล้ายๆกับเจไดช่วงฝึกงานที่ได้ศึกษาและติดตามดูงานของ Jedi Knight หรือ Jedi Master ที่เป็นอาจารย์ ซึ่งปกติอาจารย์จะมีลูกศิษย์แค่ทีละคนเท่านั้น ในระดับพาดาวันได้รับมอบหมายงานสำคัญจากสภาเจไดมากขึ้น หลังจากได้ติดตาม ได้ศึกษา ได้ทำงานมีประสบการณ์มากขึ้น หากอาจารย์มองว่าพาดาวันของเขาพร้อมแล้วที่จะยืนด้วยตัวเอง พร้อมแล้วที่จะสอนคนอื่นๆต่อไป อาจารย์สามารถยื่นคำร้องต่อสภาเจไดให้พาดาวันเข้าสอบเพื่อเลื่อนเป็นเจไดไนท์ได้ โดยการสอบนี้จะคุมโดยสภาเจไดโดยตรง เพราะฉะนั้นยศขั้นต่อมาก็คือเจไดไนท์เป็นยศที่นับว่าเป็นเจไดเต็มตัวแล้วครับ ในยศนี้พวกเขาจะรับภารกิจจากสภาเจไดโดยตรง และสามารถรับพาดาวันเป็นศิษย์ได้ เหมือนเจไดที่เรียนจบแล้วออกมาหางานทำ ซึ่งจะแบ่งงานออกเป็นหลายๆส่วนตามความถนัดของแต่ละคน แต่เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องนี้อีกทีหนึ่งครับ ต่อมาคือยศสูงสุดนั่นคือ Jedi Master มีเพียง Jedi Knight ที่มีประสบการณ์ มีปัญญา มีความโดดเด่นจริงๆเท่านั้น สภาเจไดถึงจะแต่งตั้งให้เป็น Master เจไดที่เป็น Master แล้วจะมีความเป็นนักการเมืองนิดๆครับ คือมีโอกาสได้รับการโหวตให้เข้าไปอยู่ในสภาเจไดได้ ซึ่งสภาเจไดจะประกอบด้วย Master สิบสอง คน ประกอบด้วย ห้า คนที่ต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ตลอดชีวิต สี่ คนที่ต้องอยู่ในตำแหน่งระยะยาว และ สาม คนที่จะอยู่ในตำแหน่งระยะสั้น และคนที่เป็นผู้นำของสภาเจไดจะถูกเรียกว่า Grand Master ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเหนือกว่าระดับ Master หรือเจไดคนอื่นๆในสภา เพราะงั้นหากจะเรียก Grand Master ว่า Master เฉยๆก็ไม่ผิดครับ Grand Master ที่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันในภาพยนตร์ก็คือเมสวินดูและมาสเตอร์โยดา อย่างที่บอกครับว่าเมื่อได้เป็นเจไดไนท์ก็จะมีการแยกสายงานออกไปอย่างชัดเจน เราจะมาดูกันว่าพวกเขามีตำแหน่งหน้าที่อะไรกันบ้างครับ กลุ่มใหญ่กลุ่มแรกก็คือ Jedi Guardian เป็นกลุ่มที่เชี่ยวชาญเรื่องการต่อสู้ มีจุดเด่นเรื่องเพลงดาบ lightsaber ถึงจะไม่ได้เห็นกันบ่อยๆครับ แต่การต่อสู้มือเปล่าของพวกเขาก็นับว่ายอดเยี่ยมเช่นกัน Force ที่ใช้จะเน้นไปที่การขัดขวางเป้าหมาย เสริมความแข็งแกร่งให้ร่างกายตัวเอง ทำให้พวกเขามีอีกชื่อหนึ่งว่า Warrior Master โดยจะแยกออกมาเป็นอีกสี่สายย่อย สายที่หนึ่ง Jedi Ace คือเจไดสายที่เชี่ยวชาญเรื่องการขับยานเป็นพิเศษ เจไดหลายๆคนที่อยู่ในสายนี้จะสังกัดหน่วย Jedi Starfighter Corps สายนี้จะใช้ Force เพื่อช่วยให้พวกเขาขับยานได้ดีขึ้น ทั้งโอบิวันเคโนบีและอนาคินสกายวอล์กเกอร์ก็อยู่สายนี้เช่นกัน เราถึงได้เห็นทั้งสองคนออกมาขับยานกันในภาพยนตร์ครับ ทั้งที่เจไดคนอื่นๆ อย่างแมสวินดูหรืออาจารย์โยดาไม่ได้ขับยานออกมาและยิงกับชาวบ้านเลย สายที่สอง Lightsaber Instructor เจไดสายนี้จะไม่ต้องออกไปไหนมากครับ ส่วนใหญ่จะประจำอยู่ที่ Jedi Academy ทำหน้าที่เป็นครูสอนวิชาให้ Initiate กับพาดาวัน ทางด้านปรัชญา การใช้ Lightsaber การต่อสู้มือเปล่า และวิทยาศาสตร์ สายนี้จึงมีทั้ง Guardian และ Consular เพื่อความรู้ที่หลากหลาย เป็นสายสำคัญที่สร้างเจไดรุ่นใหม่ๆให้มีประสิทธิภาพ สายที่สาม Jedi Peacekeeper เป็นสายที่มีจำนวนเจไดสังกัดอยู่มากที่สุด ทำหน้าที่เหมือนตำรวจ รักษากฎหมาย ยับยั้งเหตุรุนแรงครับ สายที่สี่ Jedi Weapon Master เป็นสายที่เชี่ยวชาญการต่อสู้มากที่สุดในบรรดาทุกสาย เป็นเหมือนทหารราบสุดโหดของฝั่งเจได เชี่ยวชาญทั้ง lightsaber ธรรมดา Double Blade Lightsaber Lightsaber Pike กระบอง Quarter Staff กระบอง Sunny Staff ที่มีลักษณะคล้ายกระบองสามท่อน แส้ ลูกตุ้ม เรียกได้ว่า Weapon Master หยิบอะไรขึ้นมาก็เป็นอาวุธได้หมด เมสวินดูก็อยู่ในสายนี้เช่นกันครับ ต่อมาครับ กลุ่มใหญ่กลุ่มที่สองก็คือ Jedi Consular กลุ่มนี้จะไม่เน้นการต่อสู้ทางกายภาพ แต่จะฝึกฝนทางด้าน Force และจิตใจมากกว่า ทำให้ Consular มักทำหน้าที่เป็นแพทย์ สอนแนวคิด พยากรณ์เหตุการณ์ วิจัยพัฒนา และใช้ lightsaber เพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้น ทำให้พวกเขามีชื่อหนึ่งว่า Sage Master และถูกแยกออกมาเป็นอีกหกสายย่อย สายที่หนึ่ง Jedi Ambassador ทำหน้าที่เป็นทูตคอยชักชวนหาดาวใหม่ๆมาเข้าฝ่าย Republic เป็นเจไดที่ทำงานด้านการเมืองโดยตรง สายที่สอง Jedi Diplomat เป็นสายที่เน้นชั้นเชิงในการต่อรองเจรจา โดยมี Republic และสภาเจไดคอยหนุนหลัง ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยเวลาเกิดปัญหาต่างๆ ลักษณะคล้ายๆทำงานทนายครับ สายที่สาม Jedi Healer แค่ชื่อก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ เป็นเจไดที่ใช้พลัง Force เพื่อรักษาผู้คน ทำหน้าที่เป็นหน่วยแพทย์ ส่วนมากมักสังกัดอยู่ในกลุ่ม Circle of Jedi Healers สายที่สี่ Jedi Lore Keeper เป็นเจไดผู้คอยปกป้องความรู้ต่างๆ มักสังกัดในกลุ่ม Librarian Assembly ทำหน้าที่เป็นทั้งนักประวัติศาสตร์ ผู้รักษาเอกสาร และบรรณารักษ์ สายที่ ห้า Jedi Researcher เป็นเจไดนักวิจัย มีหน้าที่คิดค้นความรู้และทฤษฎีใหม่ๆ เพื่อให้เหล่าเจไดก้าวไปข้างหน้า ทำหน้าที่ทางด้านโบราณคดี ธรณีวิทยา ชีววิทยา คณิตศาสตร์ และดาราศาสตร์ สายที่ หก Jedi Seer เป็นเจไดที่มองเข้าไปใน Force เพื่อพยากรณ์อนาคต ทำให้การวางแผนแม่นยำมากขึ้นครับ และกลุ่มใหญ่สุดท้ายกลุ่มที่ สาม Jedi Sentinel เป็นกลุ่มที่อยู่ตรงกลางระหว่าง Guardian และ Consular ทำหน้าที่รักษาความถูกต้อง ทำภารกิจสอดแนม รักษาความปลอดภัยและเจรจา แบ่งออกมาเป็นอีก ห้า สายย่อย
I think not.
สายที่ หนึ่ง Jedi Investigator เป็นสายที่รับงานจากสภาเจไดโดยตรง ทำหน้าที่ทำภารกิจลับ ตามสืบ แฝงตัวเพื่อยับยั้งอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อเจไดและรีพับลิกอย่างลับๆ สายที่ สอง Jedi Recruiter เป็นกฎของรีพับลิกอยู่แล้วครับ ที่เด็กเกิดใหม่ทุกคนต้องรับการตรวจเลือดว่าเป็น Force Sensitive หรือเปล่า หากตรวจแล้วว่าเป็น Jedi Recruiter จะไปหา เพื่อดูว่าเด็กคนนั้นมีคุณสมบัติพอที่จะมาฝึกเป็นเจไดหรือเปล่า สายที่ สาม Jedi Shadow ทำหน้าที่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ทำงานภายใต้หน่วย Council of First Knowledge มีหน้าที่ทำลาย Artifact ความรู้และข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับด้านมืดและซิธ สายที่ สี่ Jedi Temple Guard กลุ่มเจไดใส่หน้ากากที่ไม่มีใครรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาเป็นใคร ทำหน้าที่ปกป้องวิหารเจไดตามดาวต่างๆ สายที่ ห้า Jedi Watchman เป็นผู้ดูแลความสงบเรียบร้อย ที่เจาะจงปกป้องดาวดวงใดดวงหนึ่ง หรือระบบใดระบบหนึ่งโดยเฉพาะไม่ได้เดินทางไปไหนบ่อย ทำให้พวกเขาต้องอยู่ต่างถิ่นเป็นเวลานาน และมีความรู้เรื่องพื้นที่และวัฒนธรรมแถบนั้นเป็นอย่างดี ทำให้สามารถเจรจาต่อรองกับคนในพื้นที่ได้อีกด้วย ในภาพยนตร์เราจะเห็นว่าโยดาบอกว่าเขาสนิทกับชาววูกี้ นั่นก็เพราะว่าเขาเคยเป็น Watchman อยู่ดาวนั้นครับ นอกจากนี้ครับ ในช่วงสงครามเจไดยังมีเพิ่มขึ้นมาอีก สาม ยศ นั่นก็คือ Jedi General ซึ่งก็คือ Jedi Knight หรือ Jedi Master ที่เข้าร่วมสงคราม Jedi Commander สำหรับพาดาวันที่ทำตามคำสั่งของ General อีกที และ Jedi Lord ซึ่งฟังดูเท่ครับ แต่จริงๆแล้วก็คือ Commander นั่นแหละ เพียงแต่เขาทำหน้าที่เป็นเหมือนขวัญและกำลังใจในการรบ เหมือนเป็นไอดอลที่ผู้คนเห็นแล้วอยากจะฮึดสู้ขึ้นมา แต่พอจบสงคราม ตำแหน่งพวกนี้ก็จะหายไปด้วยครับ
So, if you're a captain and I'm a Jedi, then technically I outrank you, right?
In my book, experience outranks everything.
Well, if experience outranks everything, I guess I better start getting some.
และถึงแม้ผมจะบอกว่ายศและตำแหน่งสายต่างๆของฝั่งเจไดมีความมั่นคง แต่ในตัวเนื้อหาเจไดส่วนใหญ่ก็ไม่ได้บอกว่าใครอยู่สายไหนกลุ่มไหน และสายพวกนี้ยังสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้ เหมือนอย่างที่โยดาเคยเป็น Watchman แต่ตอนนี้เหมือนว่าจะกลายเป็น Instructor สำหรับ Initiate แทน หรืออาจจะเป็นหลายสายพร้อมกันได้ด้วยซ้ำ เหมือนอย่างที่ โอบิวัน ที่นอกจากจะเป็น Jedi Ace แล้ว ยังเห็นสอนวิชาให้นักเรียนในห้องด้วย เพราะงั้นข้อมูลตรงนี้รู้ไว้แค่สนุกๆก็พอนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน Description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ